นะครับแล้วผมก็พูดอยู่คนเดียวด้วยว่าหูแล้วผมพูดมาหลายวันแล้ว หูเบาพลาด เรื่องนิดเดียวแต่ท่านพลาด ทำมา9 ปีไม่เช็คให้ดีก่อน ก่อนหน้านี้มันก็มีสัญญาณแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ แต่ท่านไม่สังเกตให้ดี นะครับทุกอย่างมันมาดีอยู่แล้วแต่จู่ๆนะไปเชื่อคนที่ไม่ควรเชื่อ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ยกที่1ผ่านไปยกที่2ผ่านไป นะครับยังจะมียกที่3เราผู้ชมฮะก็ชมต่อไปนะครับเกมการเมืองตอนนี้มันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย การมองการเมืองเนี่ยอย่าไปมองแค่ตาเนื้อ ต้องมองให้ลึกไปกว่าตาเนื้อจึงจะรู้ว่าความจริงคืออะไร สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นประเด็นทางการเมืองแหละนะครับตอนนี้นักวิเคราะห์ก็มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานา โดยเฉพาะมีการกล่าวหาพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรว่ากำลังแตกคอกันเอง นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็มีการแย่งชิงอำนาจแต่หลายคนรู้หรือไม่ว่าตอนนี้พลเอกประวิตรกำลังถอดใจ
ก็เป็นการไปเยี่ยมเยียนนะครับเป็นการไปเคารพตามมารยาทนะครับแล้วก็ ท่านก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองมานะครับผมในฐานะที่เป็นผู้น้อยแล้วก็เพิ่งรับการแต่งตั้งก็เข้าไปเรียนพบ ปรึกษาหารือว่าท่านมีเรื่องอะไรจะฝากฝังเกี่ยวกับบ้านเมืองไหมนะครับก็เป็นการสนทนากันแล้วท่านก็น่ารักที่จะพาชมทำเนียบด้วยนะครับ
ท่านนายกประยุทธ์ได้ฝากฝังประเด็นอะไรเป็นพิเศษไหมคะกับการบริหารราชการบ้านเมืองอะค่ะ
ขอท่านก็บอกว่าผมเองผมมาจากภาคเศรษฐกิจก็วิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองก็อาจจะแตกต่างกับการบริหารจัดการ บ้านเมืองนะครับก็มี หลายภาคส่วนที่ต้องคำนึงถึงนะให้ระวังด้วยให้ มีความใจเย็นให้มีความอดทน นะครับ ยึดมั่นดูแลเรื่องชาติศาสน์กษัตริย์นะครับแล้วก็ นโยบายอะไรดีๆที่ท่านทำไว้ก็ฝากดูแลต่อด้วยนะครับผมก็จะไป พบปะกับ คนที่ทำงานให้ท่านมาด้วยเหมือนกันก็มีจะมีการนัดกันอย่างต่อเนื่องว่าจะมีอะไรฝากฝังไป นะครับอะไรที่เราคิดว่าเหมาะสมที่จะทำต่อเราก็จะทำ นะครับท่านก็อย่างที่ผมบอกว่าท่านให้ความกรุณาในการเดินพา ชม ทำเนียบรัฐบาลด้วย
ท่านนายกท่านนายก ไม่เห็นเลยเห็นแต่กล้อง คนไม่สำคัญแล้วไงนะ แม่ไม่ใช่คนโปรดอย่างคนอื่นเขา
ฟัง
ท่านนายก
ฟังคือไม่ครับท่านว่าที่นายกคนใหม่ไปแล้ว
ว่าฉันรักเธอ รักได้ ขอให้เธอไม่ลืม หลังจากนี้ทำอะไรต่อคะ ถึงพวกเราไหมท่านนายก
ความหมายของผมก็คือว่าเรา ทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับก็ตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหารเต็มที่แต่ก็ขณะเดียวกันก็พยายามจะขับเคลื่อน นะครับพรรคใช้กลไกในสภา แล้วก็เชื่อมโยงกับประชาชนนอกสภาเพื่อเตรียมจะเป็นฝ่ายบริหารที่ได้รับความไว้วางใจในการเลือกตั้งครั้งหน้า
พรรคร่วมฝ่ายค้านบ้างไหมครับในเรื่องนี้
อ๋อเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เราก็รอดูการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะมี พรรคไหนบ้างนะครับที่จะไม่ได้ ไปเข้าร่วมคณะรัฐมนตรี ครับ
กำลังใจของพรรคเองก็ตามของคุณพิธาเองก็ตามเป็นไง
ก็ดีครับดีครับช่วงนี้ก็ อยู่ในช่วงที่กำลัง เตรียมงานเตรียมทีมเตรียมโครงสร้างนะครับกันใหม่ปรับทัพนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงระหว่างเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดระยองด้วย
ครับแล้วตอนนี้นี่ถ้าหลักๆนี่มีกี่พรรคครับพี่ต๋อมฝ่ายค้านหรือว่ายังบอกไม่ได้
ก็ ถ้าตอนนี้ที่แน่ๆก็คงจะเป็นธรรมใช่ไหมครับพรรคไทยสร้างไทยนะครับส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าจะยังไงเพราะว่าเนื่องจากว่า มีสมาชิก จำนวน ส่วนใหญ่ของพรรคเลยไป โหวตนายกรัฐมนตรีด้วยก็เลยอันเนี้ยก็จะ ยังไม่มั่นใจนะครับ
ในมุมหนึ่งมันเหมือนกับว่าเขาเหมือนการทอดสะพานทอดไมตรีไปเพื่อที่จะขอร่วมฝ่ายค้านนะครับสำหรับ 15-16 คนที่โหวตเห็นชอบนายเศรษฐา
หมายถึงว่าไปร่วมรัฐบาล
ใช่ครับร่วมรัฐบาลด้วยครับ
อันนี้ไม่ทราบ
ได้น้อยอ่ะอาจจะเป็นการเทคนิคการหาเสียงหรือเปล่าคะร้านค้าทั่วไปก็คงจะได้ประโยชน์น้อยเพราะว่ามันเป็นเงินก้อนใหญ่ ก็อาจจะได้ไป ร้านใหญ่ๆร้านค้าใหญ่ๆหรือว่าจะเป็นพวกห้างสรรพสินค้าหรือว่าอะไรที่ว่าเขาต้องใช้จ่ายเยอะ
ๆที่บอกว่าให้ใช้ภายในระยะ4 กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าบางทีมันน่าจะเอื้อโดยการแบบใช้ได้ทุกที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบนี้มันจะสะดวกต่อพวกเรามากกว่า
อย่างนี้มันห่างมันคงไม่มาแถวนี้มั้ง แต่มันคงไปซื้อร้านใหญ่ๆอ่ะ
เหมือนของลุงก็ดีแล้ว ก็ได้เรื่อยๆเงินน้อยแต่ก็ได้บ่อยๆก็จะดีกว่ามั้ย
ไม่มั่นใจอ่ะไม่มั่นใจเพราะว่าเงินลอยๆมาใช่ป่ะ10,000ต้อง10,000นะ แถวนี้ไม่ค่อยมีร้านเท่าไหร่อ่ะ4 กิโลคิดดูแล้วตามเนี่ยบ้านนอกอะไรเงี้ยเขาก็อยากมาใช้ที่ร้านข้างในเมืองใช่ไหม
ถ้าแจกจริงๆก็ดีนะชอบ แต่ก็ยังขอค่าน้ำค่าไฟก่อน
เพราะมันใช้แค่4 กิโลเมตรถ้า4 กิโลเมตรก็ไม่ได้รับทุกร้านด้วยแล้วก็ไม่ยุติธรรมด้วยบางคนเขาคนแก่ไม่รู้จัก
กระแสข่าวการถอดใจ ของพลเอกประวิตรนะก็ ลงทุนมานับเองว่าใครบ้างที่ไปทำการโหวต โดยเฉพาะสว นะครับให้กับทางฝั่งของ เศรษฐาทวีสิน นะครับพลเอกประวิตรก็เปรยนะครับกับคนใกล้ชิดว่าอาจจะลาออกจากการเป็นสส การประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประวิตรไม่ได้มาร่วมประชุมในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งสุดท้าย เศรษฐาทวีสินก็ได้ไปพบพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็มีการเจรจาเรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งจะเอาคนของพลเอกประยุทธ์นะครับ ไป อยู่ด้วย นะครับ นักวิเคราะห์ต่างๆนานาก็วิเคราะห์จากการโหวต ในสภาผู้แทนราษฎร นะครับเกี่ยวกับการโหวตนายกรัฐมนตรี ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าเสียงที่ส่วนใหญ่โดยเฉพาะสวที่หันไปโหวตให้กับเศรษฐานั้น กลับกลายเป็นคนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็เลยส่งผลทำให้นักวิเคราะห์ต่างๆมองว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย ไปจับมือยึดอำนาจเพื่อไทยมาสุดท้ายก็ไปก่อการกบฏนะวางแผนไปจับมือกับทางฝั่งเพื่อไทย นะครับโดยหักลุงป้อม พอไปดูปรากฏการณ์ขึ้นมาแล้วเอาหลักคิดนี้ไปวิเคราะห์บางคนก็สมน้ำหน้าพลเอกประวิตรบางคนก็สมน้ำหน้าพลเอกประยุทธ์ แต่ความจริงมันคนละเรื่องเลยนะครับ เชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนย้ำ นะครับว่ามันไม่เป็นเรื่องจริง นะครับพลเอกประวิตร พลเอกประยุทธ์ถูกต้ม นะครับตอนนี้ ถูกต้มหนักไหมหนักมากไหมมากนะครับจากสาเหตุ บางประการที่ไม่ควรจะเชื่อ แต่ดันไปเชื่อคนคนนั้น ก็เลยส่งผลทำให้สถานการณ์ทางการเมืองเป็นเช่นนี้ นะครับ ส่วน สักวันหนึ่งผมเชื่อว่าความจริงจะปรากฏแต่ผมบอกอย่างนี้แล้วว่ามันไม่ควรจะเกิดแต่ไม่เป็นไรล่ะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับถามว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ จะเกิดความมั่นคงไหมในสถานการณ์ปัจจุบันผมเรียนว่ายังคงเกิดความมั่นคง นะครับเราได้เห็นสิ่งที่ทักษิณกำลังทำตัวเป็น VIP ซึ่งไม่ใช่เฉพาะคนในประเทศที่แสดงความไม่พอใจต่างประเทศ ก็มองใน ลักษณะเดียวกัน เพราะเป็นคดีทุจริตคอร์รัปชันนะครับซึ่งศาลจำคุกไปแล้ว8ปีแต่ได้อยู่ดีกินสบาย นะฮะการคอร์รัปชันจากอะไรภาษีของประชาชน นั่นคือสิ่งที่ ปฏิเสธไม่ได้แล้วก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ พอตัวแปรต้นที่มาจากการโหวตก็เลยทำให้นักวิเคราะห์ทั้งหลายมองว่าลุงตู่หักลุงป้อม นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อะลุงป้อมก็ส่งพลังประชารัฐเข้าไป ร่วมรัฐบาล นั่นนะฮะนั่นคือไม่หักละ ประการที่สอง สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าสวทั้งหมด นะฮะหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะเมื่อปี 2559 สวทั้งหมด ที่มีการคัดสรรเข้ามาเนี่ย คนเป็นประธานคณะกรรมการคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และรองประธานคือวิษณุเครืองาม ไม่ได้มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ใน คณะกรรมการคัดสรรสวเลย นะครับนั่นสะท้อนให้เห็นว่าอย่างไร นะครับสะท้อนให้เห็นว่ามันไม่ใช่ มันไม่จริง นะครับสวเนี่ยพลเอกประวิตรสามารถควบคุมและก็กำกับได้ นะครับแต่ประเด็นก็มีบางคนนะ ก็ไปรับเงินรับทอง จาก คนกลางเนี่ย นะฮะ ซึ่งอยู่ฝ่ายซ้าย นะเป็นคนของทางฝั่งทักษิณเนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะก็ไม่รับมา ซึ่งตรงนี้พลเอกประวิตรก็กำลังนั่งคิด ถามว่าพลเอกประยุทธ์จบแล้วใช่ไหม พลเอกประวิตรจบแล้วใช่ไหม นะครับผมเรียนหุ้นส่วนว่ายัง ไม่จบหรอก พลเอกประวิตรต้องใจเย็นๆพลเอกประยุทธ์ต้องใจเย็น นะครับ ตอนนี้มีคนสมน้ำหน้าทั้งสองลุงใช่ไหม ก็ใช่มีคนสมน้ำหน้าอย่างน้อยก็คนหนึ่งก็ปารีนา แต่สำหรับผมผมไม่สมน้ำหน้าหรอก นะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเน่ยเป็นบทเรียนสำหรับทั้งสองท่าน นะครับว่ากลยุทธ์ทางการเมืองมันลึกซึ้ง สลับซับซ้อน ยอกย้อนกลอุบาย นะครับและทุกเหตุทุกอย่างมีที่มาที่ไปมีเหตุมีผลทั้งหมด นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ เกิดขึ้นเพราะท่านทั้งสองหูเบา นะครับแล้วผมก็พูดอยู่คนเดียวด้วยว่าหูแล้วผมพูดมาหลายวันแล้ว หูเบาพลาด เรื่องนิดเดียวแต่ท่านพลาด ทำมา9 ปีไม่เช็คให้ดีก่อน ก่อนหน้านี้มันก็มีสัญญาณแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ แต่ท่านไม่สังเกตให้ดี นะครับทุกอย่างมันมาดีอยู่แล้วแต่จู่ๆนะไปเชื่อคนที่ไม่ควรเชื่อ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ยกที่1ผ่านไปยกที่2ผ่านไป นะครับยังจะมียกที่3เราผู้ชมฮะก็ชมต่อไปนะครับเกมการเมืองตอนนี้มันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย การมองการเมืองเนี่ยอย่าไปมองแค่ตาเนื้อ ต้องมองให้ลึกไปกว่าตาเนื้อจึงจะรู้ว่าความจริงคืออะไร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พ่อหลวงในดวงใจ พ่อมีแต่รักพ่อมีแต่ให้ พ่อคิดพ่อสร้างพ่อทำเรื่อยไป หนักเพียงใดพ่อไม่หวั่น อุปสรรคพ่อไม่ท้อ พ่อเดินต่ออย่างมุ่งมั่น ด้วยความรักความผูกพัน พ่อไม่พลันทุกพ้องภัย ในยามที่เราหลับพ่อเรานั้นยังตื่น ยืนเคียงข้างอยู่ทุกวันคืนพ่อคิดถึง แต่ลูกหลานไทย สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ